สวัสดีครับแอนฟิลสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนมา
สวัสดีครับก่อนอ่ะสวัสดีครับอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปสวัสดีครับ
อยากไปนั่งรถไถ
ก็รู้อยู่นะสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่นั่งกับน้ำมัน
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีก่อนอ่ะสวยๆอ่ะสวยๆเอออย่างนั้นแหละลูกเออสวยสวย
ตรงตรงอย่าทำแบบนั้นนะนี่ทำให้มันสวยเออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
อืม
มาตามแนวทางของน้องแอนฟิลค่ะ คุณลุงงวดนี้น้องเขียนให้หรือยังคะ
ครับ ครับเขียนได้แล้วครับ
อ๋อเขียนให้แล้วเนาะ
ครับ
อ่ะเขาพูดยังไงบ้างคะคุณลุง ก่อนที่เขาจะเขียนให้เขาเขาพูดยังไงบ้าง
คือ เขาก็ปกติก็มาเล่นกับตาตลอดเลยเนาะเวลาเลิกเรียน
จ้า
บางครั้งก็มาบางครั้งก็เสาร์อาทิตย์ อย่างเงี้ยอยู่เป็นวันอย่างเงี้ยนะ
จ้า
บางครั้งก็วันธรรมดาวันเรียนก็เลิกเลิกโรงเรียนประมาณสามโมง
อ่ะแล้วแต่เขาจะเขียนให้อะเนาะ
ครับ เลิกสามโมงแล้วก็เมื่อวานวันศุกร์เนาะ
บ้าง จ้า
แกก็มาวันศุกร์ยายเลิกเรียนแล้วก็ยายไปรับก็เลิกมานี่แหละมาเล่นกับตาก็อยากว่าอยากไปอยู่เล่นกับตาอยากไปอยู่กับตานะ
อ๋อ อืม
ไปเล่นที่สวนกับตาครับ
ค่ะ
พอยายเอามา บ้าน บาง มาถึงก็ยายก็แกก็ไปรดน้ำในสวนนู้น
อืม
ร้านก็อยู่กับลุงนั่นแหละ
จ้ะ
ก็ลุงก็ขึ้นไป แล้วก็จะไปตักข้าวกิน
อืม
พอดีแกแกขึ้นตาม มองเห็นใน ลูเกอร์เนาะ
หืม
ลูเกอร์ป่ะ
ไหน
นี่นี่นี่
ไอ้ที่เขียนอะนะ
เออนี่
อ๋อเขาเรียกบอร์ดลุงบอร์ด
บอดป่ะ
บอร์ด
เออมองเห็นในนี่แหละไอ้บอร์ดที่ เขาแกเอามาให้เวลาพ่นยาระบุวันที่อย่างนี้นะระบุวัน
เออจะเอาไว้เขียนเนาะ
พ่นยาวันวันศุกร์วันอะไรอย่างนี้นะเป็นต้นแล้วก็
อืม
แกบังคับให้ตาดึงอันนี้ออกมา
บอร์ดอะนะ
บอร์ดใช่ตัวนี้แหละ
เขาบอกว่ายังไงลุง
ที่ ตาไปดึงบอร์ดออกมานี่ไปดึงไอ้ไอ้
ไป
เด็กมันไม่รู้เนาะมันไม่รู้ว่าบอร์ดอะ
จ้ะ จ้ะ
ตาดึงไอ้กระดานขาวออกมานี่
อืม
แกบอกตาอย่างนี้ออกมาทำไมตัวตาเอาไว้เขียนระบุวันจันทร์วันอังคารน่ะที่ปน
เอาไว้เขียนจ้ะ
ทุเรียนอ่ะพ่นยาเออเอาไว้เขียนระบุวันที่อ่ะ แกก็เอามาตาเอามาแล้วหนูจะเขียนเลขว่า
อืม
ตา ปกติเขาบีบอย่างนี้บังคับให้ดึงตาก็ถอด ถอด
ถอด
ถอดเอามาให้เขา ข้างในเลยเขาวางไว้ แกก็เปิดเอาไว้
เมจิกบ่
เมจิกเมเมเมจิกน่ะ
อืม
เมจิกแล้วก็ตาก็ยังไม่ได้มองหรอกตักข้าวเขาก็เขียน เขาก็ท่องอ่ะเขาอ่านอ่ะ
อืมเขาอ่านเขาท่องเลย
เขาอ่านท่องเลย อ่านว่าหนึ่ง ศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้า
อ๋อเขาก็ท่องแบบนี้เลย
เออเขาเขาท่องแบบนี้แล้วเขียนมันก็ถูกตามระบบ
ที่เขาเขียน
ครับ
อืม
เอ่อตาก็เลยว่า เขียนเลขเบอร์ให้ตาเนี่ยถูกไหมนี่
อืมอะอะไรอะไรไหนตีตาชี้ตรงนี้เหรอโอ้ย
ถูกแหละ ชี้นี่หกเก้า
ตีตาแล้วให้มาดูตรงกางเกงบอกเอา
อืมมันก็เข้าอยู่นู่นพอดีเข้าเหมือนกันนู่น
บ่
หกเก้าก็มีห้าห้าเก้าก็มี
เออ โอ้
กางเกงใครซื้อให้เนี่ยมีหกเก้าเนาะ
ยายยายยายซื้อให้ยายมณีซื้อให้แต่ไม่ได้ดูด้วยว่ามีเลข
อ๋อ เออเลขอยู่ใน
<laughs> แต่ไม่รู้ว่ามีเลขนะ
หกเก้ามันไปไปถูกกับเลขเอ็งพิวเหมือนกัน
อืมเขาก็เลยตีตาเนาะเมื่อกี้เนาะให้ตามอง
ครับตีตาให้ตามอง
เออ
เป็นปิวนี่
<laughs> อ่าไหนไหนตาให้คุณตาเอามาดูเลยเนาะ
ครับ
บอร์ดไหนเอาตั้งไว้ตรงนี้ตลอดใช่ไหมลุง
บอด ครับตั้งตลอดเวลาเรา
อืม นี่เนาะ
ครับโอ้ย ลอง
ไม่บอกไม่ปลา
โอ้ยจะกินอะไรเนี่ยแบบนี้
<laughs> มัวแต่คุยไม่ปลาเลยปลาไหม้เลยนะคะ
แล้วก็นี่แหละบอร์ดตัวนี้แหละ
อืม
แกบางบีบให้ตาโทษไอ้ กระดานตัวนี้แหละเด็กนะภาษาเด็กนะ
อ๋อ จ้าจ้า
นี่นี่
อืม
ตาดึงมาแล้วก็วางตรงนี้ให้เขาเขาก็นั่งตรงนี้แหละเขียน
ไหนวางอ๋อบอกอ๋อลุงวางเลย
วางอย่างนี้แหละเขานั่งตรงนี้แหละ
วางวางมาให้หนูเอ่อทางตรงๆ จะได้มองเห็นชัด <coughs>
วางเขาก็เขียน
อ๋ออันนี้ลายมือเขาเนาะ
ครับ
นี่ลายมือของแอนฟิวเลยนะคะ
เขียนยิ่งยิ่ง ชัดมากยิ่งชัดยิ่งชัดเนาะ
อืม
เขาอ่านตาม เหมือนครูเขาสอนแบบนี้นะแบบอ่านว่าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์
จ้ะ เออเขาก็ท่องเป็นเนาะ
ห้าเก้า ท่องเป็น
เขาท่องเป็นแล้วเขาก็เขียนให้
เขาก็เขียนตามไปนี่แหละพอตามมาดูโอ้ยมันมันถูกเลขท่องตัวนี่ เลขเขาอ่านอ่ะ
อืม มันมีหนึ่งศูนย์หกเจ็ด แปดศูนย์ห้าเก้าเนาะลุงเนาะ
ครับครับ
เอ๊ะเลขาขายมันเหมือนเก้าเก้าจังเลย
ตายายให้ขนมยายหนู
เออให้เดี๋ยวไว้กินนะไว้กิน
อ๋อ
หนูอยากกินแล้ว
นี่ ของเอ็นพีที่เขียนให้ตา
หนูอยากกินแล้ว
อ่ะอยากกินแล้วป่ะอ่ะอ่ะอยากกินแล้วก็เอามากินมากินมากิน
แล้ว ถอด เราก็ประเมินดูจับคู่อย่าเพิ่งฟันธงใจนะเออจับคู่
จับคู่เอา จ้ะไม่ฟันธงหรอก
ไม่ฟันธงเราก็
จ้ะให้จับคู่เอาก็แล้วกันเด้อนะคะท่านผู้ชม
ดูแล้วก็มาวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าตัวไหนตัวไหนนะ
จ้ะ
ก็เขาเขียนให้แปดเลขกัน
อืม
ลุงก็งงงเหมือนกันแหละไม่รู้จะจับเอาตัวไหนนี่
มันมันเยอะอยู่เนาะ
ครับแต่ก็ยังดีเนาะ ถ้าจับเป็นคู่มันก็หนึ่งสองสามสี่มันก็สี่ประตู
จ้ะก็
จับไปจับมาได้แปด
จ้ะ
ครับ
มันมีหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้า
ครับ ครับ
แต่ห้านี้มันเหมือนเก้าจังเลยเนาะ
ครับ
เนี่ย
ห้ามันเก้ามันจะ เก้าน่าจะมีจะมาอีกบ่ตัวสองตัว
อืมไม่รู้แล้วเนาะงวดวันที่สิบหกเนาะ
เออ เขาประว่ากองฉลากเขาเป็นคนจับเนาะ
จ้ะ
เราก็ไม่รู้
งวดวันที่สิบหก
ครับ
ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกน้องแอนฟิวเขียนให้แล้วนะคะ มีมีสองชุด
แต่ตามตาม
ชุดหนึ่งก็มีสี่ตัว
ครับ
นะคะ
แต่ถ้าความคิดเห็นลุงอ่ะลุงว่าห้าเลย
น้าหนูอยากได้รถจักรอยากได้รถจักรยาน
ห้าอะไรนะ
ไหนอันไหนนะ อันไหนนะ
อ่ากินอร่อย
อืมอะไร
อร่อยไหมเนี่ย
นี่ที่ที่เอ็นพีเขียนให้ตานะมันออกไหมเนี่ยฮะ นี่นะเลขนี่นะเออนี่นะเลขเอ็นพีเขียนให้ตามันออกไหมบอกว่า ฮะ บอกว่าว่าออกหรือไม่ออก
ออก
ออก
ออกบ่
ออกหรือไม่ออกออก
ออก อืม กินขนมด้วยออก <laughs>
หิว หิวมาก
หิวบ่ลูก
ไม่อยากจะพูด
อืม หิว
เออตอบว่าออกหืม
ตื่นนอนมั้งเนี่ยเนาะ
หืม
ตื่นนอนมั้ง
กินนอน ออกจริงด้วย
งงแงงงแงแต่แต่งตัวสวยได้วันนี้เนาะ
แต่ถามว่าออกออกหรือไม่ออก
อืม
ก็ว่าออก หิว
เอาไม่ให้ยายกินด้วยเหรอ
แบ่งยายด้วย
อ่าไม่ให้ยายมานี่กินด้วยมา มายายกินด้วย โอ้ยหิวจน
แบ่งยายแบ่งตาเก่งไงเอ็นพี
โอ้ยแอนฟิวเก่งเนาะแบ่งปันโอ
อืมรู้จักแบ่งไง้นี่
ยนี่นี่นี่แอนฟิวให้ขนมกินเด้อนะคะ
เอ็งเอ็งปิ้วน่ะ รู้จักแบ่งนะแบ่งปันนะ
แอนฟิวรู้จักแบ่งปันเนาะ
หน้าตาเขาน่ะ อืม ไม่ให้ตาอดเลยนะเด็กคนนี้นะ
อืม
มีอะไรครึ่งหนึ่งก็ให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
กินคนละครึ่ง
จงเอาไว้ให้ตาเนาะ
เอาไว้ตา
อืม เนี่ยเนาะลุงเนาะ
ครับก็
ที่น้องเขียนให้นะคะ
วันที่ ร่างแกเขียนนั่นแหละ แล้วก็ เรามาดูแล้วก็ วิเคราะห์วิจัยดูนะแล้วก็อย่าว่าอย่าเพิ่งฟันธงก็
จ้ะ
อย่างเดียวแล้วก็จับคู่เอา
จ้ะ
ไปเรื่อยๆ
เขาท่องว่ายังไง
เขาอ่านครับหนึ่ง
อืม
ศูนย์หก เจ็ด แล้วแกก็เขียนแล้วก็แปดศูนย์ห้าเก้าท่องสามสี่รอบอ่ะ
อืม อืม
หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้าเออแกคงท่องได้
อืม
ลุงได้ยินไว้ลุงกินข้าวนะหันหน้าไปทิศเหนือ
จ้ะ อ๋อลุงก็นั่งตรงนี้เลย
ครับนั่งตรงนี้ แกก็ท่องนี่แหละท่องเขียนท่องเขียน
อืม ค่ะ
เขียนเสร็จแล้วยังท่องอยู่อ่ะสองสามรอบอ่ะ
อืม ค่ะ อ่ะงวดนี้ก็
แต่ไม่รู้ไม่รู้ออกหรือไม่ออกมันจะมาหรือไม่มา
อ๋อแล้วแต่เนาะ
ครับแล้วแต่
ว่าเราน้องเป็นคนเขียนให้ทางนี้
ครับ แต่คน
ทางโน้นเป็นคนจับอ่ะ
ครับ
ค่ะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะลุงเนาะแต่ว่างวดที่สิบห้าแล้วเนาะ
ครับ ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สิบหกนะคะ
ครับ
น้องแอนฟิลให้งวดที่สิบหกนะคะ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์ห้าเก้านะคะ
ครับ
ถูกมาสิบห้างวดติดๆนะคะ อ่ะ งวดนี้ก็เป็นแนวทางก็แล้วกัน ผิดถูกก็จะด่าน้องนะคะ เพราะน้องก็ตัวเล็กๆเองเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม ไหนอันไหนนะ อันไหนนะ
อ่ากินอร่อย
อืมอะไร
อร่อยไหมเนี่ย
นี่ที่ที่เอ็นพีเขียนให้ตานะ มันออกไหมเนี่ย ฮะ นี่นะเลขนี่นะ เออนี่นะเลขเอ็นพีเขียนให้ตามันออกไหมบอกว่า ฮะ บอกว่าว่าออกหรือไม่ออก
ออก
ออก
ออกบ่
ออกหรือไม่ออกออก
ออก อืม กินขนมด้วยออก <laughs>
หิว หิวมาก
หิวบ่ลูก
ไม่อยากจะพูด
อืม หิว
เออตอบว่าออกหืม
ตื่นนอนมั้งเนี่ยเนาะ
หืม
ตื่นนอนมั้ง
กินนอน ออกกินด้วย
งอแงงอแงแต่แต่งตัวสวยเด้วันนี้เนาะ
แต่ถามว่าออกออกหรือไม่ออก
อ๋อ
เดี๋ยวว่าออก หิว
เอาไม่ให้ยายกินด้วยเหรอ
แบ่งยายด้วยเหรอ
อ่าไม่ให้ยายมานี่กินด้วยมา มายายกินด้วย โอ้ยหิวจน
แบ่งยายแบ่งตาเก่งนะเอ็นฟิว
โอ้ยแอนฟิวเก่งเนาะแบ่งปันโอ้ยนี่นี่นี่แอนฟิวให้ขนมกินเด้อนะคะ
อืมรู้จักแบ่งนะนี่ เอ็งเอ็งปิ้วน่ะ รู้จักแบ่งนะแบ่งปันนะ
แอนฟิวรู้จักแบ่งปันเนาะ
หน้าตาเขาน่ะ อืม ไม่ให้ตาอดเลยนะเด็กคนนี้นะ
อืม
มีอะไรครึ่งหนึ่งก็ให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
กินคนละครึ่ง
จงเอาไว้ให้ตาเนาะ
เอาไว้ตา
อืม